สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ คนที่เคยตัดสินคุณกำลังรู้สึกอย่างไรเมื่อเห็นคุณเปลี่ยนไป ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ King of Swords Three of Swords The Lover Temperance ตามด้วย Nine of Wands แอบดูใบสุดท้ายนิดนึงเนาะ Eight of Coins นะคะ คนที่เคยตัดสินคุณคนคนนี้เนาะ เราจากพลังงานหน้าไพ่เนี่ย มันเหมือนกับว่าเขามันมีความมีอีโก้นิดนึงเนาะในตัวเขาอะมีเยอะเลยแหละ อารมณ์ประมาณว่าเขาอาบน้ำร้อนมาก่อน เขาผ่านชีวิตมาก่อน เขารู้เห็น เขาเข้าใจ เขาสามารถชี้หรือว่ามองเห็นอะไรอะไรได้ นั่นก็หมายความว่าเขาเคยคาดการณ์หรือว่าตัดสินคุณจากการเรียนรู้ในระยะเวลาสั้นๆ หรือต่อให้รู้จักกันมาประมาณหนึ่งอะแต่เหมือนกับว่าลึกๆแล้วอะเขาไม่ได้รู้จักตัวตนของคุณจริงๆเลย มันเป็นการมองผ่านจากสายตาที่มีอคติของเขาด้วยซ้ำไป มันมีนัยยะอะไรบางอย่างกับคนคนนี้นะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีปมอะไรบางอย่างก็ได้ มันมีความรู้สึกแนวๆว่าค่อนข้างมีความกดข่มหรือว่าอยากอยู่เหนือกว่าคนอื่น หรือเขาอยากมีความรู้สึกที่อารมณ์ประมาณว่าเขาดีกว่าคนอื่น มันมีความน้อยใจเล็กๆในตัวคนคนนี้นะ น่าจะเป็นคนที่เหมือนรู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยมีค่า แต่พอตัวเองไม่ค่อยมีค่าเนี่ย หรือรู้สึกว่าคนอื่นไม่ค่อยเห็นคุณค่าในตัวเขาอะแทนที่มันจะทำให้เขาเนี่ยมองคนอื่นในสายตาที่ดีขึ้น หรืออารมณ์ประมาณว่าถ้าไม่อยากให้คนอื่น หรือตัวเขาเองอะรู้สึกว่าโดนดูถูกอะเขาก็ไม่ควรที่จะดูถูกคนอื่นใช่ไหม แต่ด้วยใดๆก็ตามอีโก้มันน่าจะกด กดทับหรือว่าบงการเคลื่อนไหวอะไรบางอย่างอยู่ภายใต้จิตใจของเขาอะ เขาออกจากความรู้สึกที่เห็นคนอื่นดีกว่าไม่ได้หรือว่า มันทรมานใจเขาอะที่จะเห็น ใคร ที่อยู่ใกล้ตัวดีกว่าเก่งกว่าฉลาดกว่าแน่กว่าเขา จริงๆเขาก็เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถดีเลยแหละคนหนึ่งนะเพียงแต่ เหมือนทัศนคติมันทำให้แทนที่เขา จะเอาความรู้ไปสอนคนอื่นหรือพูดกับคนอื่นดีๆกลับกลายไปว่าเขาปล่อยให้อีโก้มีอิทธิพล นำตัวเขาไปผลักดันให้เขาพูดจาอะไรแรงๆมันเลยกลายเป็นว่าแบบเวลาคนอื่นเขาฟังอ่ะคนฟังมันจะรู้สึกอันนี้มัน หวังดีประสงค์ร้ายไปวะเนี่ยอะไรทำนองเนี้ยมันจะทำให้คนอื่นเขารู้สึก เคลือบแคลงสงสัยหรือบางทีคำพูดของเขาเวลาเขาพูดกับคนอื่นน่ะลึกๆแล้วอาจจะปรารถนาดีนะ แต่พอคำพูดมันใช้ แนวแบบแรงกดดันน่ะมันเลยกลายเป็น ไม่เกิดประโยชน์อะไร เขาอาจจะอยากพยายามที่จะปั้นใครสักคนหนึ่งให้ดีให้เก่งใช่ไหม แต่ในขณะเดียวกันเขาก็กลัวเหมือนกันว่าถ้าปั้นจนเก่งขึ้นมาจะไปทำลายเขาไปอะไรอย่างเงี้ยมันมีความรู้สึกต่อสู้อะไรบางอย่างอยู่ในใจเขาคนนี้นะเหมือนกลัว จะให้ใครสักคนหนึ่งก็กลัวกลัวว่าตัวเองจะถูกทำร้ายแต่พอบางทีบางครั้งเขาปล่อยให้ความที่เขากลัวที่จะถูกทำร้ายมากเกินไป กลายเป็นว่าตัวเขานั่นแหละทำร้ายคนอื่น โดยที่จะรู้ตัวหรือไม่ก็ตามนะ แต่บางทีเราก็ยังมองว่า คนเรามันควรที่จะมีความสามารถมากพอในการควบคุมยับยั้งชั่งใจอะไรบางอย่าง อย่างเช่นในเรื่องของการเลือกใช้คำพูดใช่ปะ เราอยากสอนใครสักคนให้เก่งให้ดีอ่ะมันไม่ต้องใช้คำพูดที่รุนแรง หรือบีบคั้นน้ำใจกันมากมายขนาดนั้นก็ได้ แต่คนเนี้ยแน่นอนว่า เขาอยากได้ความรักแหละ อยากได้โหยหา แต่ก็ทำไม่เป็นเอาซะเลย แล้วก็ไม่เรียนรู้ที่จะ อยากที่จะทำด้วยนะ มีความเคยชินอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาเป็นคนแบบนี้ อาจจะเกิดจากการเลี้ยงดูก็ได้ อาจจะเกิดจากสภาพแวดล้อมที่เขาอยู่ก็ได้ เขาอยู่ในที่ที่ เหมือนทำให้เขาเป็นคนแข็งกระด้างโดยที่เขาไม่รู้ตัวนะคะ ลึกๆแล้วคนเนี้ยเรารู้สึกว่า ในก้นบึ้งหัวใจของเขาอะ เขามีความปรารถนาดีให้กับคุณนะ แต่ในขณะเดียวกันความใจร้ายของเขา น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ ทำให้เกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างระหว่างเขากับคุณ อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงถ้าคนนี้เป็นเจ้านายอะ เขาอาจจะกดดันทำให้คุณหลุดออก จากตำแหน่งไปหรือว่าไปอยู่ในที่อื่นหรือว่า มันมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ระหว่างคุณกับเขามันมี feeling moment แบบทั้งรักทั้งเกลียด เกลียดไม่ได้เกลียดแบบเป็นศัตรูนะ แต่เกลียดเพราะว่ากลัวที่จะถูกทำร้าย เป็นความมโนของเขาอีกแล้วเช่นเดียวกัน แล้วก็ คนนี้เป็นคน ใจร้อน ใจร้อน พอใจร้อนก็จะด่วนตัดสินใจ ด่วนตัดสินใจกว่าที่เขาจะใช้เวลาในการเรียนรู้ที่จะรู้จักกับคุณน่ะ มันน่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ ทำให้คุณกับเขาอะไม่ได้โคจรอยู่ใกล้กัน หรือว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณกับเขาอะ ห่างกันออกไป อาจจะเป็นคลื่นความถี่ที่มันไม่ตรงกันก็ได้นะ คุณมาเจอกันเพราะอะไรบางอย่าง แล้วก็ มันเกิดความขัดแย้งเกิดขึ้น ทั้งๆที่ตัวเขาเนี่ยอาจจะเป็น มันอาจจะเป็นคล้ายๆลักษณะแบบเป็นเจ้านายที่คนนี้นะ เป็นคนที่เลือกคุณเข้ามาร่วมงาน แต่ก็ในขณะเดียวกันก็เป็นคนที่ บีบคั้นอะจนทำให้คุณ ไม่รู้สึกว่าอยากอยู่ในทีมนี้อีกต่อไป อารมณ์ประมาณนี้ แต่ถามว่า คุณเรียนรู้อะไรจากคนนี้ ได้เยอะไหม ได้เยอะมากๆนะ ได้เยอะมากๆ มันเกิด ความเปลี่ยนแปลงอย่างที่ตัวคุณก็ไม่ทันรู้ตัวเช่นเดียวกัน คือบางทีในความร้ายของเขาอะมันเป็นความโชคดีอะไรบางอย่างในตัวคุณเช่นเดียวกันนะ คุณก็จะเรียนรู้ที่จะรับมือกับเจ้านายนิสัยแบบนี้กับผู้คนลักษณะแบบนี้ คือเขาเนี่ยข้อดีคือเขามีความเก่งอะไรบางอย่างในตัวด้วย คุณก็จะสามารถเรียนรู้หรือว่าซึมซับบางอย่าง เขาอาจจะเป็นเจ้านายสมมุติว่าทำแผนกเซลล์ใช่ไหม เขาอาจจะทำตัวเลข ได้ดีมากเลยในบริษัท คุณก็จะเรียนรู้ว่าอ๋อวิธีการที่จะจัดการสรรหาลูกค้าดูแลระบบหลังบ้านทำยังไง คุณก็จะได้เรียนรู้จากเขาคนนี้ คุณเหมือนดึงเอาข้อดีที่ตัวคนคนนี้มีมา แล้วก็ไอการที่เขากดดันคุณอะคุณก็จะเรียนรู้อะไรบางอย่าง เหมือนแบบ เติบโตไปกับ ความเจ็บปวดอะเติบโตไปกับความกดดัน เติบโตไปกับอุปสรรค challenge ต่างๆที่เข้ามาท้าทายคุณอะทำให้คุณ เหมือนไม่เก่งก็ต้องเก่งไปเองอะมันต้องผ่านไปให้ได้ใช่ไหม มันจะต้องก้าวข้ามผ่าน วิกฤตตรงนี้ไปให้ได้ คุณก็ได้ คล้ายๆของขวัญเนาะ ของขวัญที่มากับโชคร้ายที่มากับน้ำตา คุณก็กลายเป็นคนที่เก่งขึ้นฉลาดขึ้น แล้วก็เลือกที่จะเรียนรู้รับในสิ่งที่ดี อันไหนไม่ดีคุณก็จะสามารถมีความสามารถในการคัดกรองได้ใช่ไหมว่า อันนี้เราไม่ชอบเราก็ไม่ทำซ้ำ จะบอกว่า เขาเนี่ยคิดไม่ถึงนะว่าคุณจะมีความอดทนอดกลั้นนะ คือเขาคิดว่าคุณน่าจะ น่าจะหลุด น่าจะรับแรงกระแทกไม่ไหวอะแต่ปรากฏว่าคุณก็สามารถ จัดการปัญหาที่เกิดขึ้นกับตัวคุณเองได้ค่อนข้างดี ดีจนเขา วางใจด้วยซ้ำนะดีจนเขา คิดว่าโอเคคุณน่าจะผ่านละไอ้วิธีการที่เขากดดันอะไรต่างๆเหมือนอารมณ์ว่าเขาโขกสับจนคุณน่าจะอยู่ตรงนี้แล้วแหละไม่น่าจะไปไหนอะไรทำนองเนี้ย จริงๆเขาเกือบจะดีใจแล้วด้วยซ้ำว่า นานๆทีจะเจอ คนที่แบบทนไม้ทนมือแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะ ทำแบบนั้นจริงๆเนาะอันนี้เป็นการเปรียบเทียบเฉยๆนะ แต่หารู้ไหมว่าในทุกๆการอดทนของคุณอะคุณได้วางแผนอะไรบางอย่างไว้เรียบร้อยแล้วคือ มันไม่มีใครสมควรที่จะทนการถูกทำร้ายในทุกรูปแบบวาจาจิตใจ ทำร้ายร่างกายนี้ไม่ได้เลยนะ เราคิดว่า คุณใช้ความอดทนของตัวเองเนี่ยเป็นเครื่องมือในการ ดึงสิ่งดีๆเก็บไว้แล้วก็หาลู่ทางในการไปสู่สิ่งที่ดีกว่า เหมือนยอมรับในโชคชะตาของตัวเองอะแต่ก็ไม่ได้หมดหวังมีความหวังอยู่ แล้วก็หาลู่ทางที่จะไปในที่ที่มันเหมาะสมกับคุณ ถือได้ว่าเป็นนักเรียนที่ดีเลยนะ จริงๆแล้วอะยิ่งผ่านเวลานานขึ้นนานขึ้นอะคนคนนี้เขาจะเริ่มมีความรู้สึก ต่อต้านคุณน้อยลง แล้วก็มีความชื่นชมมากขึ้น แต่เขา ก็ยังไม่ได้เปลี่ยน นิสัยของตัวเองใช่ไหมคิดว่าทำแบบนี้เจอคนรับได้รับสภาพได้ รับมือเขาได้สักทีอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกดีใจ แต่เขาลืมไปว่า ทุกๆคนน่ะมีหัวใจ แล้วความเจ็บปวดอ่ะมันไม่ได้หายไปง่ายขนาดนั้นน่ะ เขาอาจจะพูดจากับคุณแรงๆแล้วหายใช่ไหมสั่งงานด้วยการด่าตะคอกอะไรอย่างเงี้ย คิดว่ามันทำให้งานดีขึ้นงานไวขึ้นนะแต่ในหัวใจของคนเราอ่ะมันจดจำบาดแผลนะเขาลืมคิดข้อนี้ไปเขาเห็นคุณยังทนทำเขาก็นึกว่าอ๋อคนนี้เข้าใจเขา ส่วนหนึ่งก็ใช่แหละคุณเข้าใจแต่มันไม่ได้แปลว่าคุณจำเป็นที่จะต้องยืนหยัดแล้วก็อดทน รับทั้งข้อดีข้อเสียคือถ้าข้อเสียมันมากเกินไปอ่ะ เราก็ควรจะเอาตัวเองออกไปอยู่ในที่ที่ใหม่ เพียงแต่คุณ ไม่ได้ดึงตัวเองออกในทันทีจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่เนี่ย มันทำให้เขาชะล่าใจมันทำให้เขา คิดว่าเขาคุมสถานการณ์ได้เขาคุมคุณได้เขาเอาคุณอยู่แล้วล่ะไม่คิดว่าคุณจะไป ปีกกล้าขาแข็งอะเคยแอบ กังวลใจนะแต่เห็นคุณดีกับเขามาตลอดอะ เขาไม่ทันเฉลียวใจเลยว่าคุณกำลัง เตรียมตัวที่จะไปจากตรงนี้แล้วคุณกำลังจะไปสู่จุดที่ดีกว่าเก่งกว่า ความสามารถที่เขาประเมินคุณนะ มันน้อยกว่าความสามารถจริงที่คุณมีเยอะมากมายนะ แต่คุณมีความจำเป็นอะไรบางอย่างที่จะต้องกดอะไรบางอย่างไว้ อาจจะด้วยความไม่พร้อมหรืออะไรบางอย่างก็ตาม เหมือนคุณรอจนมั่นใจอะถ้าจะไปในที่ที่ดีกว่า ก็ จะต้องมั่นใจว่าคุณเคลียร์งานอะไรจบแล้วอะคุณไม่ใช่คนที่ ทิ้งอะไร ได้ทันทีโดยที่ไม่สนใจ เขาเรียกอะไรอะพวก สิ่งที่มันจะต้องตามมาผลกระทบที่จะต้องตามมาคุณเป็นคนไม่ทิ้งงานฉะนั้นคุณจะเคลียร์อะไรบางอย่างให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ค่อยๆออกมาทีละนิดทีละนิด โดยที่ทำให้ ใครก็ตามที่เกี่ยวข้องกับคุณนะเจ็บน้อยที่สุดอันนี้มันเป็นความตั้งใจของคุณนะที่อยากให้แบบวินวินทั้งคู่อะแต่ถามว่ามันทำได้ขนาดนั้นไหมมันก็ไม่เพราะว่าในท้ายที่สุดแล้วอะวันที่คุณออกจากคนคนนี้ เขาจะเกิดอาการช็อกแหละเกิดอาการเหมือนอกหักเสียใจ คิดว่า ไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นด้วยซ้ำนะคะเขาจะตกใจที่รู้ว่าคุณได้มีการเตรียมตัววางแผนในการที่จะ ไปที่อื่นแล้วอะ เขาคิดว่าคุณ ไม่น่าจะไปไหนได้ไกลไม่น่าจะไปไหนได้รอดแอบเห็นเหมือนกันแหละว่าคุณมีความสามารถแต่คิดไม่ถึงว่าคุณจะไปจากเขาได้เร็วขนาดนี้นะคะ ก็ถ้าวางอคติลงไปนะเราคิดว่าสายตาที่เขามอง ก่อนหน้านี้จากวันแรกที่เคยรู้จักกันจนถึงวันนี้ก็ต้องนับว่าเขาชื่นชมคุณมากๆที่คุณมีความสามารถในการเติบโตแบบชนิดที่ว่าเรียกได้ว่าก้าวกระโดดเลยแหละไม่ใช่ค่อยๆโตแต่โตเร็วมาก เร็วเกินกว่าที่เขาจะตั้งตัวด้วยซ้ำเร็วเกินไปกว่าที่เขาจะรู้ด้วยซ้ำว่าตัวเขามีของมีค่าอยู่จริงๆเขารู้นะว่าคุณเป็นของที่มีค่า แต่เขาชะล่าใจเกินไปที่คิดว่าจะทำจะปฏิบัติจะ treat กับคุณยังไงก็ได้ คุณเป็นคนที่ซื่อสัตย์ซื่อตรงกับใครสักคนก็จริง แต่คุณจะไม่ปล่อยให้ตัวเองถูกทำร้ายถึงขั้นว่า รักตัวเองไม่เป็นอะเป็นคนที่รักตัวเองเป็นรักคนอื่นด้วยแต่ในขณะเดียวกันก็รักตัวเองเหมือนกัน นี่จะเป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นศักยภาพสูงสุดของคุณเสี้ยวหนึ่งนะเดี๋ยวเขาจะได้เห็นคุณไปไกลมากกว่านี้นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะรับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะหวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสุขกายสุขใจนะบาย